ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชม บ้านที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งหลังนี้เป็นหลังที่3นะครับ ของลุงแก้วนะครับ ไม้เก่าบ้านเรือนไทยนะครับ หลังที่3นั้นดู สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมเลยนะครับ
เรามองเห็นแต่ไกลโหโดดเด่นสวยงามมากนะครับ บ้านหลังที่3ของ ลุงแก้วไม้เก่าบ้านเรือนไทยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม รอบๆด้านนอกก่อนนะครับ ของบ้านหลังที่3นี้นะครับ บ้านหลังที่3นี้มีขนาดนะครับ6 คูณ 6 เมตรนะครับ ทรงจั่ว ดูด้านนอกนั้นเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะครับ ราคาของ บ้านของลุงแก้วนี้ราคาย่อมเยานะครับไม่แพงเดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะบอกราคาให้ ท่านผู้ชมได้ รับฟังกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมทำคลิปแล้วก็มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ อยากจะทราบราคา เราก็มีราคาไว้ให้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้เราให้ดูด้านนอกก่อนนะครับ ที่มีระเบียงมีบันได ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีประตูปิดกันสุนัขนะครับ ที่จะขึ้นไปในบ้านนะครับ ครับระเบียงนั้นนะครับที่มีขนาด3 คูณ 6 เมตรเลยนะครับ มีมานั่ง พนักพิงให้แบบ นั่งชมบรรยากาศอยู่ที่ระเบียงนั้น ได้อย่าง สบายๆเลยนะครับ กว้างขวางมากเลยนะครับ สำหรับภายในนั้นนะครับประกอบไปด้วย ห้องน้ำนะครับ1ห้องน้ำ ที่มีขนาด2 คูณ 1.8 เมตรนะครับ กับห้องนอน ถึง2ห้องนอนเลยนะครับ แต่ละห้องนอนนั้นมีขนาด3 คูณ 3 เมตรนะครับ เป็นไม้เก่านะครับ ที่ ได้นำกลับมา ทำใหม่นะครับ เป็นบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับนี่ครับให้ดูภายในห้องน้ำนะครับ ที่เดินสายไฟไว้ให้นะครับ สามารถที่จะซื้อไปแล้วก็ยกไปไว้ ในพื้นที่ที่ ต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟได้ห้องน้ำต่อเครื่องสุขภัณฑ์ ได้เลยนะครับ สำหรับไม้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับของลุงแก้วที่ได้นำมา สร้างบ้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประตูหน้าต่างนะครับ เราก็จะมี ช่องที่ให้ใส่กระจกเพื่อเพิ่มความสว่างภายใน ของห้องนอนหรือว่าภายในของตัวบ้านนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะครับ เป็นประตูนะครับสำหรับประตูนั้นเป็นบานเลื่อนนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออก ได้ อย่าง ไหลลื่นดีนะครับ ส่วน ฝ้าภายในนะครับ เป็นฝ้าไม้นะครับที่ บุได้อย่างสวยงามเลยนะครับ สำหรับ หน้าต่างนะครับ หน้าต่างก็เป็นบาน สไลด์นะครับ เลื่อนเปิดเพื่อที่จะ รับ มาลมด้านนอกได้ หรือว่าแสงสว่าง จากภายนอกนะครับ เข้าสู่ภายในห้องนอนนั้น ทำให้ห้องนอนนั้นมีความสว่าง ได้อย่างเพียงพอเลยนะครับ เป็น บ้านไม้หลังที่ 4 นี้นะครับ ที่มี ขนาดในตัวบ้านนะครับ6 คูณ 6 เมตรนะครับ ทรงจั่วนี้ มีห้องนอนถึง 2 ห้องนอนนะครับ ขนาดถึง3คูณ3เมตรนะครับ 1 ห้องน้ำขนาด2คูณ 1.8 เมตรนะครับ ระเบียง3คูณ6 เมตรเลยนะครับ นี้ราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับ 400,000 บาท ของบ้าน ลุงแก้วไม้เก่านะครับ บ้านเรือนไทยที่ตั้งอยู่ ที่บ้านขามเตี้ยนะครับ ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัด
ท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับบ้านหลังที่3นะครับ
มหาสารคามนะครับ
ลุงแก้วไม้เก่านะครับ บ้านเรือนไทย หลังนี้ก็เป็นหลังหนึ่งนะครับ ที่สวยงามเหมือนกัน ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ที่คำอธิบายผมจะให้ เบอร์โทรไว้สำหรับติดต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ